คือแป้งต้องเรียกว่าการเป็นแชมป์ Thaileague 3เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะมีถึง 6 โซนด้วยกัน แล้วก็ เมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสพูดโทรศัพท์กับทางคุณพอ จริงๆก็สนิททั้งกับคุณพอแล้วก็กับคุณธเนศเครือรัตน์นะรู้จักกันมายาวนานก็ ดีใจมากเพราะว่าเขาเรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจจริงนะแล้วก็ยังมี ที่บางกอกนี่ยังมี academy คือเป็นคนที่ทำงานเพื่อที่ว่าจะสร้างวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง แล้วก็ขณะนี้แป้งเชื่อว่า สภากรรมการชุดแป้งเนี่ยนะคะเราให้ความสำคัญกับ Thaileague 3มาก โดยเฉพาะท่านอุปนายกนะคุณวิรักษ์โหลทองเนี่ยก็มาเป็นประธานของคณะ กรรมการที่จะพัฒนา Thaileague 3แป้งเชื่อว่า Thaileague 3เนี่ยนะคะ จะเป็นการเรียกว่าเป็นทีมที่คราวนี้เนี่ยมันจะมีเราพยายามจะให้มีทีมเกือบทุกจังหวัด แล้วก็จะเป็นการที่จะทำให้ฟุตบอลเนี่ยมาสร้างกระแสของท้องถิ่นนิยม ไม่ใช่เฉพาะเรื่องฟุตบอลเท่านั้น แต่ว่าต่อยอดไปถึงแฟนบอลซึ่งเราถือว่าเป็นส่วนที่มีสำคัญที่สุด แล้วก็ต่อยอดไปถึง มิติด้านอื่นๆนะคะมิติความสามัคคีกันในจังหวัด มิติของสังคม มิติของวัฒนธรรม และก็มิติของเศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็มีความยินดีและก็ขอแสดงความยินดีกับบางกอกนะคะโดยคุณพอนะคะที่วันนี้นะคะคว้าแชมป์นะคะก็ต้องบอกว่า 2 ทีมนะคะสู้กันอย่างถึงที่สุดนะคะก็แล้วก็ยังฝากแสดงความยินดีกับทีมในT3 ที่ขึ้นแชมป์3ทีมด้วยกันนะคะ ตั้งบางกอก FC ศรีสะเกษแล้วก็มหาสารคามนะคะ
จากรอบแชมเปี้ยนลีกเข้ามาที่คุณแป้งเข้ามานั่งนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยครับมองเนี่ย Thaileague 3เนี่ยเป็นไงบ้างครับในจาก เรามีการประชาสัมพันธ์มีการดูมีการถ่ายทอดสด
ค่ะ แป้งคิดว่าจากการที่รัฐบาลมีการจัดให้มีการถ่ายทอดสดนะแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เราจะเห็นว่าคนเข้ามาในสนามมากนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพต่างจังหวัดนี่เยอะมาก อย่างวันนี้เขาก็เห็นว่าคนเข้ามาในสนามเยอะนะคะทั้งแฟนบอลบางกอกและก็แฟนบอลศรีสะเกษนะคะ ก็แป้งเชื่อนะคะว่าฟุตบอลเนี่ยจะเป็นตัวที่จะเป็นอะไรที่ ฟุตบอลเป็นกีฬามวลชน ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราไปเห็นในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นว่าพอมีการมาสร้างกระแสกลับขึ้นมา มีการถ่ายทอดมีการทำให้คนได้ดูมากขึ้นเนี่ยก็จะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะ เรียกว่าสร้างคุณค่าให้กับวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง แล้วก็ สมาชิก Thaileague 3น่าจะได้ฟังข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งจะแถลงออกจากคณะกรรมการทำงาน Thaileague 3ข่าวดีแน่ๆค่ะยืนยันค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ